คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องเสน่ห์ของคนที่เกิดวันพุธนะครับนะหรือวิธีเสริมเสน่ห์เนาะจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราควรทำหรือไม่ควรทำอย่างไรนะครับอ้าวตามตำราได้กล่าวไว้ว่านะครับ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยเป็นพวกที่ปากร้ายนะแต่จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะครับนะเห็นหน้าตึงๆแบบนั้นนะเขาเรียกว่ามันเป็นแบบนั้นเองแหละนะเออไม่ใช่ว่าจะเอ่อ เป็นโดยธรรมชาตินะครับนะเออเขาบอกว่า ถ้าคุณได้รู้จักตัวจริงของคนที่เกิดวันพุธแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่า ถ้าสนิทแล้วเนี่ยเขาบอกว่าแหมมันเหมือนเปิดใจอย่างเต็มที่เขาบอกว่าได้เห็นมุมรั่วๆของคนที่เกิดวันพุธกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะตามตำราเขาบอกว่าต้องอัปเกรดในเรื่องของรอยยิ้มสักหน่อยนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยนะ ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับมีคนแอบมองอยู่เยอะนะเพียงแต่เขาก็กลัวคุณนั่นเองนะครับนะหน้าตึงนะเลยดูดุนะครับหน้าตึงนี่คือบึ้งตึงนะ <laughs> ไม่ว่าหน้าเป๊ะนะเออนะเขาเรียกว่ามันเลยดูดุนะครับเลยไม่มีใครกล้าเข้ามาอ่อยนะหรือกล้าเข้ามาแอลนะครับก็เลยเสียโอกาสไปเปล่าๆนะครับนะต้องหัดยิ้มเอาไว้นะครับนะยิ้มอ่อนๆยิ้มบางๆนะครับรับรองเนี่ยกลับมาฮอตนะอย่างแน่นอนนะครับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะถ้าใครได้คุยด้วยนะหรือว่าใครได้สนิทแล้วด้วยเนี่ยนะครับก็จะแหมสนิทกันไปยาวๆเลยทีเดียวนะครับชอบชวนเมาส์นะชอบชวนคุยได้ยันเช้านะครับคุณไม่ต้องปรับอะไรมากนะครับคุณตัวคุณเองเนี่ยนะครับไม่ต้องปรับนิสัยใจคออะไรมากนะครับเขาเรียกว่ามีความน่ารักอยู่เป็นกระบุงนะหรือเป็นถังอยู่แล้วนะครับนะเพียบนะเพียงแต่อย่าหน้าตึงหน้าบึ้งก็เป็นพอนะครับก็พร้อมที่จะมีคนเข้ามาพูดมาคุยนะครับเดินต่อเขาเรียกว่าต่อคิวกันเป็นทิวแถวว่ากันอย่างนั้นนะครับแหมจัดได้ว่านะขอแค่ปรับในเรื่องของปากในเรื่องของหน้าบึ้งตึงแค่นั้นเองคุณเองก็จะเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตนะพุธฮอตว่ากันอย่างนั้นนะครับขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปครับผม